นี่ อันนี้แผ่นที่สองก็คือเสียงเอะเนี่ยนะคะ พอเราเจอเนี่ย เอออันนี้คือ wet ปกติใช่ไหมคะ ส่วนเนี้ยคือ f e t fetch นะคะ fetch เราเอามาสามตัวก่อน แล้วใส่ ch เข้าไปก็จะเป็น fetch fetch ไหนลองเสียงสิ fetch
Fetch.
โอเคนะคะ เอะเนอะคือ n นะคะ n แต่พอมันมีเสียงเดอะมันก็จะเป็น end end
End.
เออ s end send
S E N send.
B end ben
The
b b
N
the
N B N D brain.
B end ben นะคะอ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะเป็น end
N
send
Send.
Ben
Brain.
นะคะ ข้างบนก็จะข้างบนเนี่ย WH นะคะ มันมา WH ก็จริงแต่เวลาเราออกเสียง เราจะออกเสียงเฉพาะเสียง เสียง WH เราจะไม่ออกเสียงนะคะ เห็นมันไม่เห็นนะลูก w e n when นะคะ
W E N when.
เออ when ที่แปลว่าเมื่อไหร่นะ when where what where when why อ่ะ มันมี h ก็จริงลูก แต่มันไม่ออกเสียง h มันออกเสียง w เลย what where when why นะ อันนี้ when อ่ะ ต่อมาเมื่อ e n men
M E N men.
B e n ben
B E N ben.
แล้วใส่เธอเข้าไป bent
Bend.
นะคะ b e n ben แล้วใส่เธอก็จะเป็น bent s e n send
S E N send.
แล้วใส่เธอ sent
Send.
D e n den
D E N den.
ใส่เธอเข้าไปเป็น dent
Dent.
โอเค